สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NPA on Tour
ครับสวัสดีครับผมทัวร์ครับ
สวัสดีครับผมเอฟครับ
สวัสดีครับผมนอครับ
วันนี้อยู่ที่โครงการอะไรครับ
สวัสดีครับเราอยู่ที่โครงการอินโทนะครับอินโทอยู่บนถนนประดิพัทธ์นะครับ
โครงการนี้มีสถานที่สำคัญสำคัญระแวกนี้มีอะไรบ้างครับคุณนรวิทย์ครับ
ก็อย่างที่รู้กันครับตัวโครงการนี้ครับก็จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ได้แก่โรงพยาบาลพญาไทครับโรงพยาบาลเปาโลโรงพยาบาลวิมุตครับนอกจากโรงพยาบาลนะครับก็ยังอยู่ใกล้กับสถานที่ศึกษาอะไรบ้างครับ
ย่านนี้ก็จะมีโรงเรียนสามเสนนะครับ โรงเรียนเรวดีนะครับ และที่สำคัญก็จะมีมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับผม เราไปชมตัวโครงการกันเลยนะครับ ตามมาเลยครับ
Been so long, why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long.
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าห้องชุดเลขที่ 255/287 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไง เชิญเลยครับ
ตามมาครับตามมา
นี่ภายในห้องนะครับ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ ก็คือจะเป็นliving room ห้องนอน 2 ห้อง master bedroom นะครับ ก็คือมีห้องน้ำในตัวเป็นห้องกว้างวิวสวยนะครับผมสำหรับห้อง living room นะครับ เราก็จะเจอเคาน์เตอร์ครัวนะครับ มีซิงค์ล้างจาน มีชุดครัวต่างๆ สามารถเตาแก๊ส ซิงค์ล้างจาน หรือเคาน์เตอร์ตู้เก็บถ้วยจานนะครับ ลูกบ้านสามารถทำครัวได้เลยภายในคอนโดนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Master Bedroom นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เชิญเลยครับ ในส่วนของ Master Bedroom นะครับจะเป็นห้องพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีวิวที่สวยงามแล้วก็ที่สำคัญคือมีห้องน้ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไง
ก็ในส่วนของในห้องน้ำของ Master Bedroom นะครับในห้องน้ำเนี่ยก็จะประกอบด้วยซิงค์ล้างมือชักโครกแล้วก็อ่างอาบน้ำครับซึ่งอ่างอาบน้ำเนี่ยมันเป็นวิว ตัวเมืองก็คือ ลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้อาบน้ำแล้วก็สามารถมองเห็นบรรยากาศด้านนอกได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของห้องนอนเล็กนะครับ
ห้องนอนเล็กเนี่ยจะใช้ห้องน้ำข้างนอกรวมกันตรงนี้นะครับ ครับต่อไปไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่สามารถจัดเป็นห้องรับแขกได้ครับเป็นโต๊ะรับแขกตรงนี้จะวางทีวี ตรงนี้วางโซฟานะครับถ้าถัดออกไปก็คือตรงนี้ระเบียงครับกว้างมาก ครับตรงนี้สามารถวางเครื่องซักผ้า หรือว่าตากผ้าได้เลยนะครับ
เป็นมินิบาร์ปิ้งหมูกระทะได้ด้วย
ดูวิวนะครับดูวิว ใช่
นะครับ
ดูวิวได้เลยนะครับจากตรงนี้
ห้องชุดนี้มีแอร์กี่ตัวครับคุณนอครับ
3ตัวครับ
ครับส่วนตัวโครงการเนี่ยอยู่ตรงชั้น 24 นะครับ มองเห็นวิวได้ 360 องศาเลยนะครับของกรุงเทพมหานคร ที่ไกลๆที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือสถานีกลางบางซื่อ นะครับ ส่วนกลางของที่นี่นะครับ จะอยู่ในชั้น 19 ซึ่งมีสระว่ายน้ำมีซาวน่านะครับ
มีฟิตเนสใช่ไหมฮะ
ฟิตเนสครับ แล้วก็บริเวณข้างล่างเนี่ยมีสนามหญ้า มีสนามฟุตบอลด้วยนะครับที่นี่เป็นสนามฟุตซอลเล็ก แล้วก็สนามบาสเกตบอลครับผม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอนโด Intro Sub NPA ของธนาคารกรุงไทย ก็ถือว่าเป็นคอนโดที่มีขนาด 54.66 นะครับทำเลตั้งอยู่ใจกลางเมือง ซึ่ง คอนโดเนี้ยก็เหมาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นอยู่ด้วยเองหรืออยู่กับครอบครัวนะครับ เนื่องจากมีห้องนอนที่ครบ มีพื้นที่ให้ใช้สอยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาสำหรับคอนโดในเมืองนี้ราคาตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
สำหรับตัวคอนโดนี้นะครับราคาตกอยู่ที่ประมาณ5ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าสมมุติท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่
ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หรือผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือเว็บไซต์ npa.krungthai.com หรือแอปพลิเคชัน ktb NPA ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย